สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานครูหน่อยไม่ได้มาทำคลิปสักทีวันนี้ก็กลับมาสักทีนะคะ เนื่องจากว่าติดภารกิจกิจอย่างอื่นมากมาย วันนี้ก็จะมาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามครูหน่อยกันมาจากคอมเมนต์ที่อยู่ใต้วิดีโอครูหน่อยนะคะ ก็คือ ถามว่าคนที่มีที่สปก ททบ หรือว่าที่เรา ครอบครองกันอยู่ใช่ไหมคะ ที่ไม่ใช่โฉนดที่ดินนสสามเราสามารถที่จะใช้สร้างปั๊มน้ำมันได้ใช่ไหมคะ อันนี้ครูหน่อยขอ เป็นความ คิดส่วนตัวแล้วก็เป็นคำถามที่ครูหน่อยไปถามให้แล้วนะคะว่าเราสามารถใช้เปิดปั๊มน้ำมันได้ ก็ต้องแสดงสิทธิของการครอบครองที่ดินที่ใช้ประโยชน์สิ่งนั้น ก่อนอื่นเราต้อง ไปขอใช้ไฟฟ้าที่เราขอขยายเขตไฟฟ้าใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะถ้าเรามีการขยายไฟฟ้าได้ก็สามารถทำปั๊มน้ำมันได้นะคะ ก็คือถ้ามันไม่ใช่ที่ดินของตัวเองก็คือเป็นที่ดินของพ่อของแม่ ของบุคคลอื่นก็ตามแต่เราจะมีหนังสือยินยอมให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นๆก็คือถ่ายโฉนดสำเนาโฉนดตัวนั้นแล้วก็มีคำ รับรองที่มันขึ้น ให้ตามอินเทอร์เน็ตเราสามารถดาวน์โหลดหรือว่า search มาเพื่อที่จะปริ้นมาแล้วก็กรอกแล้วก็เอาไปให้บุคคลที่เป็นเจ้าของสิทธิการครอบครองของ ที่ดินผืนนั้นให้เขาเซ็นรับรองเซ็นรับรองแล้วก็เขาจะมีให้กรอกว่าข้าวนางกอขอ ให้นายขอ ใช้ประโยชน์ใน ที่ดินผืนนี้ก็จะมีให้กรอกระหว่างก็จะเป็นโฉนดที่ดินเลขที่ที่ตั้งอย่างนี้นะคะแล้วก็เซ็นข้างล่าง รายชื่อของผู้ครอบครองนั่นเองแล้วก็มีพยานสองคนจะเป็นใครก็ได้แล้วก็แนบท้ายด้วยก็คือบัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของผู้เป็นเจ้าของที่ดินเราก็สามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นได้นะคะตรงนี้ก็ฝากว่าไว้สำหรับคนที่ถามกันมาว่าสามารถ ใช้เปิดปั๊มได้ใช่ไหมคะก็คือใช้ได้นะคะ
แซ่บ